ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผม ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่น้อยสิมาแนะนำปืนยิงหนูเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม หามุมกล้องครับพี่น้อง ครับ เป็นปืนยิงหนู แบบยิงกองข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม เป็นท้ายยาวครับผม ครับ เป็นท้ายยาวตัวนี้ครับผมพี่น้อง เป็นท้ายไม้สักครับผมพี่น้อง ท้ายไม้สักแล้วก็รางไม้ดู่ครับผม ครับ พี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผม เป็นสำหรับยิงลูก ยิงหนูครับผม ยิงหนูกองข้าวนะพี่น้องเนาะครับผม ครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ประมาณนี้ครับ เป็นร่องยิงหนูลูกก้านเต็นท์พ่อใหญ่น้อยแหละครับพี่น้อง ครับ เปิดตัวงานตัวใหม่ครับพี่น้อง พี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้อง ครับ เบาดีครับผมพี่น้อง ครับ สำหรับยิงกองข้าวเนาะ ระยะหวังผลก็ 3 เมตร 4 เมตรพี่น้อง ครับ สนใจก็จวดจาดเข้ามาครับผมพี่น้อง ตัวนี้ราคา 2,200 นะพี่น้องเด้อ รวมส่งเก็บปลายทางให้พี่น้องครับผม ครับ 2,200 ครับผมพี่น้อง ก็สิพยายามขึ้นงานให้เรื่อยๆพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวเฮาก็สิแล้วพี่น้อง ก็บ่ทันแล้วดีอยู่ ยังตากอยู่ครับผมพี่น้อง ครับ ถ้าว่างก็สิขึ้นงานให้พี่น้องครับ เบิ่งอีกบอกหนึ่งพี่น้อง ครับ ครับ มีอยู่สองด้ามเด้อพี่น้อง ถ้าสิเอามื้อนี้ครับผม ได้สองด้ามพี่น้อง มันมีเจ้าของครับผม ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับ โทรเข้ามาโลดก็ได้ครับผม พร้อมส่งให้พี่น้องมื้อนี้ครับผม ลงคลิปนี่ล่ะพี่น้องก็อยากได้ก็โทรมาเลยครับผม ครับ เป็นท้ายไม้สักเด้อครับพี่น้อง ท้ายไม้สักรางประดู่ครับผม ยิงลูกก้านเต็นท์ครับผมพี่น้อง ชุดพร้อมยิง 2,200 พี่น้อง 2,200 บาทครับผม มีลูกไปให้สองลูกแล้วพี่น้อง ครับผม แถมลูกสองครับผม เอาพี่น้องเอาไปก็ยิงได้เลยครับผม ช่วงนี้ข้าวแล้ว หน้ายิงหนูพี่น้องครับผม สนใจทักเข้ามาครับผมพี่น้อง ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับผม มื้อนี้ได้สองกระบอกแล้วพี่น้องเด้อครับผม ก็สิพยายามขึ้นงานให้พี่น้องเรื่อยๆครับผม ครับ ถ้ามีงานก็ ถ้าว่างก็สิขึ้นให้พี่น้องเรื่อยๆครับผม ครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้อง ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ